สี่ราศีรวยส่งท้ายปี มีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่ สี่ราศีนี้ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงมาแรง โดยเฉพาะในเรื่องการเงินและโชคลาภ ใครที่ผ่านมามีอาการติดขัด จากนี้ไปทั้งเรื่องการงานที่ส่งผลมาถึงการเงินจะดีแบบส่งท้ายปี ให้คุณชื่นใจเลยทีเดียว ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีดวงแรงรับโชคส่งท้ายปี ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ คุณจะเป็นราศีที่จังหวะโอกาสในเรื่องของการเงินจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้น อาจจะมีช่องทางในการแก้ปัญหา หรืออาจจะอยู่ดีๆ มีลูกค้าใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาซื้อขายทำธุรกิจ ทำให้คุณสามารถหมุนเงินได้ดี ได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นจริงๆ ราศีมังกรยังเป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วย คือเป็นผลต่อเนื่อง ก็คืองานของคุณดี มีความราบรื่น จะมีความสำเร็จที่ดี แล้วก็ส่งผลต่อเนื่องมาถึงในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นด้วย ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นราศีที่ดวงมาแรงแซงโค้งในช่วงปลายปี ข่าวดีก็คือชาวราศีพฤษภเป็นราศีที่เด่นในเรื่องของโชคลาภ ใครที่ชอบลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยง บางทีไม่ต้องฟังคนอื่นมาก โชคอยู่กับตัวชาวราศีพฤษภตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นลางสังหรณ์ที่แม่นยำ หรือว่าสิ่งอยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ เป็นบ้าน อาจจะทำให้เกิดโชคลาภที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภเกิดขึ้นได้ ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ชาวราศีกันอะไรที่ได้มาอย่างฟุกๆ ถูกรางวัล หรือบางทีมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว บวกกับข่าวดีในเรื่องของรายได้ประจำ ราศีกันเป็นราศีที่มีความมั่นคงในชีวิตที่ดีเข้ามามากขึ้น ดังนั้นใครเกิดราศีนี้ขอให้มั่นใจว่าจังหวะดวงดาวส่งผลดีทั้งสองด้านทั้งในเชิงโชคลาภและในเชิงของความมั่นคงในชีวิตที่ดีขึ้น ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน ชาวราศีตุลเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าคนราศีตุลพระราหูเพิ่งย้ายออกไป แต่ว่าการที่พระราหูย้ายออกไม่ได้แปลว่าจะดีขึ้นอย่างเดียว ดวงของคุณยังมีดาวที่ดีคือดาวพฤหัสจะส่องสว่างส่องกำลังให้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้ชาวราศีตุลมีข่าวดีในเรื่องการเซ็นสัญญา ในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุน ในเรื่องของการเจรจาซื้อขาย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ